What time you do?
จะป่นปลาแซลมอนนะคะทุกคนลวกผักแล้วก็มีไก่อบ เป็นเห็ดแบบไก่ย่าง เอาแฮมๆเลยน่าจะว่าในแฮมค่ะแล้วจะออกมาอีกรอบบามจริงจัง <laughs> หอมีคนชอบเหมือนมามีอีกแล้ว ขนมคุกกี้ช็อกโกแลตเนี่ยน่ะ โอ้ยมาขึ้นมามีทุกอย่างเลย ไม่ให้บูบูกินไม่ได้นะ บูกินช็อกโกแลตไม่ได้นะ ไม่ให้บูนะ <laughs> กินเลย ยำยำมาแล้วฟ้าก็มีบ้าฟ้าก็มี
Hello, salad,
สลัด baby ป๊าป๊า
baby.
have คุกกี้
Okay, baby.
เจสสิก้า baby
Hello, Jessica.
เจสสิก้า baby
Okay, darling.
มัมมัม
Okay, big darling. Let's stop. Now let's stop. Walking, king, walking. Hop, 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 hop.
เจเจรัดหน้ารัดหลังเลยเหรอเจสสิก้า
What are you going to do now, darling?
โอ้ยมามี่อุ้มตลอดเวลาไม่ได้ลูกเครียดอยากให้มามี่อุ้มวายโอ้ลูกสาวมามี่อยากอยู่แบบนี้ไม่อยากให้ทำอะไรเลยพี่กระบู เอา <laughs> เอ๊ะ ถิ่มขวดนมเจ็บแปรงฟันเลย โอ้ยหนอ
แล้วเอาแนวแปรงฟันให้น้อง ทีนี้เจสสิก้าถิ่มขวดนมมาแปรงฟันเลยมันน่ะ
ลุกขึ้นแปรงฟันเร็ว แปรงฟัน
ฟัน
กินไข่ไหมคะ
มึงเฮ็ดเสียง
ไปดูไข่ต้มเร็ว
กินไข่บ่ กินไข่บ่
มีต้มไข่ให้ร้อนๆ กินต้มไก่กับข้าวเหนียวจ้ำไปเลย